สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ FC ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่แล้วก็ท่านที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะที่ยังเป็นกำลังใจในการรับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงค่ะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม 2563 อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้ว เซตนี้เป็นดวงคนมีคู่คนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะค่ะเราจะแบ่งเป็นแถวบนเป็นดวงชาวตุลแถวที่2เป็นดวงคนรักแล้วก็แถวที่3เป็นไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะ ค่ะเรามาดูไพ่ใบที่1เป็นไพ่8ถ้วยนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะหน้าไพ่เป็นคนเดินหันหลังจากไป นะคะไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเขา กำลังจะเหมือนกับ พัดพรากกัน ไม่ท่านก็เขาแหละได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น นะคะท่านมีความรู้สึกว่า เขาโกหกหลอกลวงท่านอาจจะจับ ประเด็นบางอย่างหรือไปเห็นข้อความข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะไพ่ The Magic คือดาวเมอร์คิวรีดาวเอกสารดาวข้อความข้อมูล ท่านรู้สึกเสียใจไพ่สามดาบเป็นภาพผู้หญิงนั่งร้องไห้ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำมืดแปดด้านนะคะท้องฟ้ามันมืดมัวชีวิตท่านก็มืดมนอยู่ตอนนี้ ท่านเจ็บปวดท่านไม่รู้เลยว่า จะเดิน ไปทางไหนอ่ะ จะไปต่อหรือจะจบจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะท่านมีความรู้สึกว่าเหมือน เขาอ่ะ ติดต่อกับท่านหรือคุยกับท่านเพราะเรื่องของ ผลประโยชน์ มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงใจเขาหลอกลวงอ่ะ นะคะไพ่ The Magician นะ เหมือนท่านเคยช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะช่วยเหลือบางท่านก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือบางท่านก็ ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน คำแนะนำหรืออะไรบางอย่างก็ได้คือมันเหมือนกับชาวตุลได้ทุ่มเททั้งจิตใจลงไปอ่ะช่วยทุกอย่างอะไรประมาณนี้แต่การ ได้รับกลับมามันคือความเจ็บปวดนะคะ9เหรียญอยู่ใบสุดท้ายรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากช่วงนี้มีความรู้สึกแบบ ชีวิตเราเหมือน มืดมนอ่ะเหมือนไม่รู้จะเดินทางไปทิศไหนอ่ะ มันมืดไปหมดเลยอ่ะไพ่ที่ขึ้นแบบนี้นะคะท่านกำลังอยู่ในภาวะเศร้าทุกข์นะคะ ก็ขอให้เข้มแข็งโดยเร็วนะคะเรามาดูฝ่ายเขาบ้างนะคะเขาเป็นไพ่ Wheel of Fortune 3ถ้วย เด็กถือเหรียญ4ถ้วยโทษทีค่ะ4เหรียญแล้วก็2ดาบ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยอาจารย์มองว่าเขาคนนั้นก็เหมือนอยากกลับ นะอยากกลับอยาก return กลับมาแต่เขาก็เหมือนเพิ่งจะเริ่มคุยกับใครใหม่ๆเนาะ3ถ้วยกับเด็กถือเหรียญ นะคะเขาเพิ่งเปิดใจกับใครบางคนไปแหละเหมือนเขาก็มีความสุขกับการที่จะคุยกับคนนี้เหมือนกัน แต่ในส่วนลึกๆของหัวใจเขาอะนะคะสองดาบเหมือนเขาก็คิดถึงชาวตุลรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจ นะคะรู้สึกคิดถึงเหมือนเขาเริ่ม ไม่แน่ใจในความคิดของเขาในการกระทำของเขาอะเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าตกลงแล้ว เขาอะต้องการคนใหม่จริงไหมหรือเขายังต้องการชาวตุลอยู่นะเขาเริ่มคิดมากแล้วนะคะถึงแม้ว่าเหมือนเขาไปคุยกับคนใหม่แหละแต่อีกใจหนึ่งเขาก็ยังลืมท่านไม่ได้เนาะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์เป็นไพ่ The Fool The Magician 9ถ้วย 8ไม้เท้าแล้วก็ Devil นะคะไพ่อย่างนี้แปลว่า The Fool เนี่ยมันเหมือนกับ แน่นอนความสัมพันธ์ยังเป็นลักษณะของการไม่ผูกมัด นะคะยังเป็นไปไปมามา Chariot The Fool นานๆทีเจอกันก็ยังมีความรู้สึกรักผูกพัน ต่อกันอยู่นะคะแต่พอมันมี Devil นี่แหละมันคือเรื่องของ มือที่3เหมือนการชดใช้กรรมเก่ากันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยแสดงว่าเขายังจะต้อง return กลับมาไพ่ Devil เลิกกันยากมาก คุณกับเขาเหมือนมีกรรมร่วมกันตั้งแต่อดีตชาติชดใช้กันเนี่ยชาตินี้ไม่รู้จะหมดไหมเนี่ย นะคะ เพราะเหมือนรักๆเลิกๆตลอดเวลา นะคะแม้กระทั่งปักเนี่ยเหมือนคุณจบไปเดี๋ยวเขามาง้อคุณก็ใจอ่อน ก็ยังไปกันต่อเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้เลยนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะปักนี้นะก็ต้องถ้าเป็นไปได้ก็ ลองกลับมาแบบเข้มแข็งแล้วรักตัวเองให้มากๆนะคะเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ ดวงคนโสดชาวตุลค่ะคุณจะเป็นยังไงนะคะปักนี้สำหรับคนโสดอาจารย์ขอเปิดดวงคนโสด ขอไพ่ดวงคนโสดนะคะ ได้ไพ่8ดาบ ได้ไพ่เดอะซัน ได้ไพ่9ดาบ ดาบเยอะมากเลย10ดาบ คนโสดคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์กับ ใครคนใดคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจกับ การกระทำของเขามากมายเลยนะ แต่มีหนึ่งไม้เท้าถือว่าดีแล้วค่ะโอเค อาจารย์แปลอย่างนี้นะคะ อาจารย์มองว่าคุณผ่านการเสียอกเสียใจเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาแล้ว แล้วมันจบไปแล้วล่ะ10 ดาบคือมันจบไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณกำลังเข้มแข็ง หนึ่งไม้เท้ากระเดิดซัน คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณ กำลัง แบบพัฒนาตัวเอง ให้เป็นที่ยอมรับของคนอื่น คุณต้องการลบคำสบประมาทใครก็ตามที่8 ดาบ ดูถูกคุณไว้ ประเมินค่าคุณต่ำ แต่ต่อไปนี้ ทุกคนจะต้องหันกลับมาสนใจ เพราะคุณจะเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่เห็นค่าของตัวเอง และ มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียง มีโอกาสที่จะ success ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เด็กถือดาบแล้ว เป็นลักษณะของการมาดมั่น การก้าวไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองปักนี้คนโสดเน้นการทำงานน่ะ เน้นมีชื่อเสียง เน้น ตัวเอง เป็นที่ยอมรับของคนอื่น ซึ่งคุณจะได้สิ่งนั้น ยังไม่ได้เน้นในเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะ สำหรับชาวตุลปักนี้นะ โอเค ขอไพ่คำแนะนำ จากไพ่ฟังใจค่ะ ให้คน ทั้งโสดและไม่โสดชาวตุลนะคะ อาจารย์ขอไพ่คำแนะนำ2ใบค่ะ คุณได้ไพ่อะไร ได้ไพ่ราชาถ้วย มหาธรรมคันธี ได้ไพ่ Eight of Swords เขียนว่า ไปตายดาบหน้า ไม่ได้แปลว่าไปตายจริงๆนะ บอกก่อนนะ มันเป็นคำพังเพยนะ ถ้าแปลนะคะ มหาธรรมคันธีท่านอาจจะเป็น รัฐบุรุษที่แบบ น่าเอาเป็นแบบอย่าง ท่านเป็นคนที่สมถะ หรือเป็นคนที่มีความคิดความอ่าน ในเชิงแบบพอเพียงก็ได้นะ ในเชิงที่แบบ เขาเรียกว่า มีความเป็นตัวตนของตัวเองอะนะ ไพ่ใบนี้มีความคิดความอ่าน ที่เคารพความคิดของตัวเองนะ ท่านคานธีเนี่ยนะคะ แล้วถ้าจากความหมายราชาถ้วยก็คือเป็นคนใจดีด้วย เป็นคนน้ำใจดีงาม ไพ่ถ้วยธาตุน้ำ และไพ่ Eight of Swords เนี่ยอาจจะมองถึงการเริ่มต้น การไปข้างหน้านั่นแหละ เหมือนกับบอกว่า ไปตายดาบหน้า ไม่ได้แปลว่าเราไปตายดาบหน้า หมายถึงเราน่ะ พร้อมที่จะเผชิญ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะดีจะร้ายเราพร้อมแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการแนะนำไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวัง คุณเสียใจอะไรมาก็แล้วแต่อาจารย์มองว่าคุณนิ่งแล้ว ราชาถ้วยคุณเข้าใจสัจธรรมของความรักของชีวิต คุณพร้อมที่จะเดินหน้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแบบ เข้าใจอะค่ะ ไม่แบบฟูมฟายแล้วอะแบบนิ่งแล้วอะอะไรประมาณนี้นะคะ ขอไพ่เพิ่มจากไพ่ Romance Angel ค่ะ ไพ่คำแนะนำจาก Romance Angel สำหรับชาวตุล คุณได้ไพ่ New Love ดีมากเลยค่ะ คุณได้ไพ่ Wedding ว้าว เป็นไพ่ที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรัก โอเคค่ะ อาจารย์ถึงบอกว่าคนเราถ้ารักตัวเอง ถ้าเริ่มคิดได้ เริ่มมองโลกที่แบบ ไม่ได้ท้อแท้ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวคุณเอง ในที่สุดแล้วคุณจะมีใครสักคนมาคุกเข่าขอความรักเหมือนในภาพได้เลย เห็นไหมคะ ภาพผู้ชายคนนี้ถือดอกไม้กำลังคุกเข่าขอความรักจากผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นภาพที่แบบสวยงามนะคะ A new person has stolen your romantic feeling คุณจะได้รับบรรยากาศนี้อย่างแน่นอนรักใหม่ๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้น Wedding ก็น่าจะยกระดับความสัมพันธ์ ไปถึงเป็นคู่มั่นหมายแต่งงานกันในอนาคตได้นะคะ ถ้าคุณเข้าใจตัวคุณเองและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีเหมือนที่ไพ่ขึ้นทุกอย่างโอเคมาก โอเคนะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตาม ให้กำลังใจอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ